ซักให้ยายจะให้ใส่โน่ ใครทำเมื่อกี้เนี่ยมานี่ มานี่นะนี่ บ้า โถ คนเห็นพยาน 2,000 กว่าคนหมุนมันเห็นมานี่มานี่เดี๋ยวนี้ มานี่ มานี่ จะมาดีๆไหม มาดีๆไหม จะมาดีๆไหม เอาไม้เรียวไหม เอาไม้เรียวอ่ะพยักหน้ามา มาเอาไม้เรียว มาเอาไม้เรียวหน่อย
ขอโทษยัง
มา
ขอโทษค่ะ
มานี่มานี่
ขอโทษขอโทษขอโทษก่อน
มานี่นี่มานั่งนี่ มานั่งลง มานั่งลง นั่งลงเลยนั่งลง ขอโทษน้องก่อนขอโทษน้องก่อน
โดด
น้องบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ
ข
ขอ มาขอให้น้องด้วยอ่ะนี่ไงนี่ไงของหนูมีเยอะแยะนี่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 
ออก
ภาษาเด็กหน่อยล่ะเด้อ
ออก
มันก็นั่นสิล่ะก็ว่าไผกระซางเคยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาอยู่ดอก
กันออก กัน
จ้าจ้า
ออก
โอ้ยจะไม่ออกว่าได้ มันออกว่าได้จ้า
ออกก็จัง
จ๋า
ออกจัง
เอามันเอาออกให้แล้วหนูไม่กินไง
หยับ
เขาเอามาให้แบบเอาหนูอ่ะ เอาแบบปลาแห้งไว้กันเรามาเนี่ย ปลาแห้งนี่แล้วช็อกโกแลตไปเลย อ่านเห็นบ่ใส่กันนี่ นั่น <laughs> มันผมข่อยว่าไปนี่
ก็
แม่แนนขอบคุณแม่แนนนะคะ ซื้อมาให้หนู2 ชุดพอดีมันมีคนละสี ขอบคุณนะคะ ชุบ อันนี้คุณยาย แล้วก็มีกางเกงด้วย อย่างนี้นะคะ คุณยายใจบุญเขาประจำเราบ่ได้ เราเคยเอามาให้ทีนึงแล้วแต่ว่า มัน นั่น มันใหญ่ได้ใส่บ่ให้เพิ่นบ่ทันได้ ก็เลยเอามาให้ใหม่นะคะขอบคุณนะคะเสื้อสวยๆ มันยายจะเอาไปซัก ยายออกให้แล้วหนูไม่กินเลยเมื่อกี้เนี่ย ไหนนะยายปอกอยู่ไหนนะหาก่อน หาก่อน ผู้ลงคนนั่นอารมณ์ห่อนกับสิรับว่าได้ดอกแต่ว่าผู้ เนี่ยอารมณ์เขาเลี้ยงเด็กหน่อยเขาต้องใจเย็นนี่พี่น้อง ใจมันต้องแยกออกให้ได้ว่า เขาแค่เป็นเด็กแต่เราก็สอนเขาให้เขาแบบรู้จัก จังสิแหละเฮ็ดไปเรื่อยๆ เที่ยหนึ่งเที่ยสองนี่ว่าได้หรอก 3 4 เที่ยหาเที่ยผลเขาจังสิรู้จักเนี่ยคำว่าขอโทษนี่กระจนพอแห้งผู้นี้นี่ เมื่อมันว่าสี่หาเที่ยเด้หลายก็นั่น พูดทุกวัน แล้วยิ่งเด็กน้อยมาเลี้ยงใส่กันเนี่ย เข้าใจเลยได้ย้ายผู้ใดมีหลานฝาแฝดเขาเจ้ากับเมียคือกัน
ออก กันออกกันเนี่ย
มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เลี้ยงคนเดียวกับเลี้ยงสองคนจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม โอเคอ่ะจ้าก่อนจ้าก่อนลูกจ้าก่อน
จ้า
ยังไงอ่ะ
ออก
พี่พลอยจ้ายังพี่พลอยจ้ายังลูก
จ้า
โอเค
ออกไปกัน
ออกก็แจนออกก็แจนออกให้ได้นะแจน เฮ้ย นี่ไงนี่ไง ที่จริงแล้วเด็กๆสองคนนี้เป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารัก เนี่ย
ออกไปกัน
จ้ามันจะอยู่น้ำเฮาสอนเอาหรอกพี่น้อง